มาดูเรื่องของแมงกะพรุนกันค่ะแมงกะพรุนนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะช่วงนี้นะคะหลายพื้นที่เป็นช่วงมรสุมนะคะโดยเฉพาะบริเวณติดชายทะเลแบบนี้เขาบอกว่าเจอแมงกะพรุนกันนักต่อนักแล้วและหลายคนเนี่ยที่โดนแมงกะพรุนทำร้ายเนี่ยนะคะก็มักจะเสียชีวิตด้วยค่ะที่สุราษฎร์ธานีนะคะเจ้าหน้าที่เขาขอความร่วมมือมาเลยค่ะบอกว่าตอนนี้นะคะถ้างดเล่นน้ำได้เนี่ยให้งดกันไปก่อนเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะเป็นภาพแมงกะพรุนที่อยู่ในขวดเขาจับมาแล้วล่ะค่ะแต่ให้เห็นลักษณะท่าทางของมันสักนิดนึงนะคะจะได้ระแวดระวังกันถ้าเกิดไปพบเจอเจอกันนี่เป็นลักษณะของแมงกะพรุนสายพันธุ์เรือรบโปรตุเกสนะคะบรรดา lifeguard ค่ะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตประจำที่หาดในทอนจังหวัดภูเก็ตเขาจับมาได้หนึ่งตัวเมื่อวานนี้นะคะนี่แหละโอ้โหเห็นแล้วคือมันสวยนะแต่ว่าพิษมันร้ายแรงเหลือเกินค่ะไปคุยกับคุณสมพรวารีกุลค่ะเธอก็เล่าให้ฟังนะคะเขาก็เป็นคนที่ไปจับมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะก็ไปพบเห็นแมงกะพรุนสายพันธุ์เรือรบโปรตุเกสถูกน้ำซัดขึ้นมาบนชายหาดในทอนเป็นจำนวนมากเลยและช่วงนี้ก็พบมากกว่าสิบตัวแล้วด้วยนะคะ
ครับผมที่ขึ้นอยู่ที่ บริเวณชายหาดทั่วภูเก็ต
แล้วก็ทันทีที่เห็นเนี่ยก็มีการกันพื้นที่ละห้ามนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำแล้วกลัวว่าจะได้รับอันตรายนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็เชื่อฟังกันดีค่ะแล้วก็มีการให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวไปด้วยนะคะว่าถ้าไปเจอแมงกะพรุนลักษณะแบบนี้ต้องทำยังไงนะคะหรือถ้าเกิดว่ามันถูกตามร่างกายมันอันตรายขนาดไหนตรงนี้เขาคาดว่าสาเหตุที่ทำให้แมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสเนี่ยถูกซัดขึ้นมาบนชายหาดในช่วงนี้
ซ้ายออกยาว
เนื่องจากว่ามันเป็นหน้ามรสุมคลื่นลมแรงค่ะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ lifeguard นะคะที่อบจภูเก็ตก็ต้องเฝ้าระวังกันตามจุดต่างๆค่ะแล้วก็ยังพบว่าช่วงนี้แมงกะพรุนกล่องแล้วก็แมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสในพื้นที่ชายหาดกำมะลาหาดสุรินทร์หาดลายันหาดในยางหาดไม้ขาวแล้วก็หาดในทอนหาดในทอนที่พบเยอะสุดด้วยนะคะลักษณะของแมงกะพรุนสายพันธุ์เรือรบโปรตุเกสเนี่ยสังเกตกันดูว่าหัวมันเนี่ยมันจะเหมือนหมวกทหารเรือรบโปรตุเกสโบราณภูเก็ตนะคะลำตัวเนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินบางตัวความยาวประมาณสองเมตรถามว่าอันตรายไหมอันตรายถึงชีวิตเลยค่ะคือถ้าเกิดนักท่องเที่ยวที่มีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วไปโดนมันเข้าเนี่ยนะคะหรือว่าถูกแมงกะพรุนในขณะที่เล่นน้ำหรือว่าเดินเหยียบบนชายหาดก็ตามเนี่ยอันตรายร้ายแรงนะคะแต่ว่าเขาก็แนะนำมาบอกว่ามีวิธีในการปฐมพยาบาลด้วยคือจริงๆแล้วเนี่ยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่เหมือนกับการถูกพิษของแมงกะพรุนไฟชนิดอื่นๆคือห้ามใช้น้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำจืดล้างแผลโดยเด็ดขาดย้ำเลยนะคะแต่ว่าให้ใช้น้ำทะเลเนี่ยแหละค่ะเพื่อกำจัดเข็มพิษออกไปก่อนแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ
ครับผมที่ขึ้นอยู่ที่ บริเวณชายหาดทั่วภูเก็ต ครับผมที่ขึ้นอยู่ที่ บริเวณชายหาดทั่วภูเก็ต
ที่สุราษฎร์ก็มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ค่ะ
จากแมงกะพรุนเนี่ยแหละค่ะตอนนี้ที่หลายพื้นที่เลยเขากำลังตื่นตัวไม่เฉพาะแต่ภูเก็ตเชื่อได้ว่าหลายพื้นที่แหละ
ค่ะ
หน้าฝนหน้าอะไรแมงกะพรุนขึ้นนะเล่นน้ำก็ระมัดระวัง